เหม็นใช่ไหมหนูรสชาติตัวนี้มุกก็ชิมชิมปรุงปรุงนะคะ จนได้รสชาติที่พอใจแล้วนะคะ
Dit ook niet optrekken.
Lekker.
Natuurlijk wel. Geef mij even de ruimte.
พากันแย่ง คุณปู่ ลิซ่าลิซ่าออกไปก่อน ค่ะ ช่วงนี้อากาศก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ว่าอะไรลิซ่าอะไรลูก ยะ ก็เห็นไหมคะ ดอกไม้ข้างทาง สวยเบิกบาน ออกออกสวยแล้วนะคะ ดอกไม้ข้างทางนะคะ อ่าเริ่มมีดอกมงดอกไม้ เริ่มจะออกดอกแล้วค่ะ บางบางบางชนิดนะคะ อะไรลิซ่าเป็นอะไรลูก ตรงข้างหน้าเรานี่ก็เป็น อ่า โบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์นะคะ แก้นะ โบสถ์ของเมืองอาเนมค่ะ ค่ะ ไปร้านเอเชียมาวันนี้ก็ได้ของมาทำผัดไทยแล้วมุกก็ได้มะละกอมาด้วยนะคะ อยากกินส้มตำนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วค่ะ ก็ได้ของมาทำผัดไทยนะคะ วันนี้จะทำซอสผัดไทยเองนะคะ ซื้อแบบว่าซื้อเอ่อมะขามมาทำซอสเองนะคะ ก็ จะทำผัดไทยให้เอ็ดดี้นะคะ แล้วก็จะชวนคุณปู่มาทานด้วยนะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนเราก็มุกก็ทำอาหารไทยนะคะ ให้คุณปู่ทานแต่ว่ามุกไม่ได้ทำลงคลิปนะคะ ก็ทำแกงเขียวหวานให้คุณปู่ทาน แล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ คุณปู่ชอบแกงเขียวหวานนะคะ แล้วมุกก็ทำแบบ ไม่ถึงกับเผ็ดมาก แต่ก็ ก็เผ็ดนะคะ ใช้ใช้เครื่องแกงของอ่า ของยี่ห้อที่เราซื้อตามร้านเอเชีย ซึ่งมันจะเผ็ดกว่ายี่ห้อตามร้านฝรั่งนะคะ ก็ ก็เผ็ดระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เผ็ดมาก ก็เผ็ดในระดับที่ฝรั่งกินได้ อ่าคุณปู่ชอบมากเลยนะคะ แต่ว่ามุไม่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่า อ่าเวลาคุณปู่มา มาทานที่บ้านเนี่ย บางทีก็ไม่อยากจะทุกครั้งต้องไปถ่ายคลิปถ่ายคลิปนะคะ เออบางครั้งก็ปล่อยให้คุณปู่กินแบบสบายใจ ไม่ต้องมีกล้องมาจออะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะมุกก็เริ่มที่จะมาทำซอสผัดไทยไว้นะคะ เพื่อที่จะทำทำผัดไทยเย็นนี้นะคะ ทานเป็นอาหารเย็นนะคะ ก็วัตถุดิบอุปกรณ์ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะคะ ก็มีน้ำมันพืชนะคะ มีน้ำตาลนะคะมุกใช้เป็นน้ำตาลสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อร้านเอเชียก็ลืมซื้อน้ำตาลมา น้ำตาลแบบน้ำตาลปี๊บอะค่ะไม่ได้ซื้อมาเนาะแล้วก็มีน้ำมะขามเปียกนะคะ ชิมดูแล้วไม่ได้ไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะ ออกรสหวานด้วยนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็มีหอมแขกซอยนะคะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้ค่ะ ไม่ได้แบบมีกุ้งแห้งนะคะ ไม่ได้ใส่กุ้งแห้งนะคะ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหลคนสวย พอแล้วนะดีโดนะนะ ให้พี่ลูกการกินด้วยนะ โอเค
No.
เดี๋ยวมาเอาช้อนหน่อยลูก เอาช้อนหน่อยค่ะ เออเออเออนะ เอาช้อนนั้นมาตักน้ำตาลหน่อยสิ อ่านั่งดีๆนะคะ เริ่มร้อนละ ใส่ หอมลงไปเจียวนะคะ มุกก็ทำแบบสูตรง่ายๆเนี่ยนะคะ
It's awesome! It's
ซอสผัดไทยก็ง่ายๆนะคะเอาเอา
It's awesome!
ทำ ซอสผัดไทยก็ง่ายๆ เอาคนดีๆลูก ซอสผัดไทยก็ง่ายๆเนาะ เอาจริงๆก็ อ่า รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆก็ได้แล้ว ไม่ได้ยุ่งยากอะไร อาจจะขาดกุ้งกุ้งแห้ง แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ กุ้งแห้ง ขาดกุ้งแห้ง คนด้วยกัน โอ้ย หนูอย่าใกล้มากนะลูก เอ้ย นั่งดีๆ เออ อย่าใกล้มากจ้ะ โอ้ย บางแนมีคนมาซอยจ้ะ โอ้ย อยากช่วยมามา มันเหม็นเหรอลูก หนูไม่ชอบกลิ่นมันใช่ไหมฮะ หนูไม่ชอบกลิ่นมันใช่ไหม ทำไม อืม เอา ทานางผัดคือคักคือเนี่ยแท้ฮะนี่ โอ้ไม่สิแซ่บปานนี้แหละ มื้อนี้คือสิเป็นแต่แซ่บแฮงอยู่นะซอสผัดไทยเนาะ ไปลิซ่าไปรอมาหมาอยู่นู่นไปลูกไปไปเล่นอยู่นู่นไป เดี๋ยวป้าปามานะ เอ้า มันกี่โมงแล้วทำไมป้าปาไม่ชวนหนูไปด้วย อ๋อ ป้าปาไม่ได้พาลิซ่าเอ่อไปรับพี่ลูกัสด้วยนี่ ตอนแรกป้าป้าบอกจะพาพี่ลูกัสไปเออไปพาลิซ่าไปรับลูกัสนะคะ แต่ว่า ไม่ได้พาไป เหม็นใช่ไหม หนูไม่ชอบกลิ่นใช่ไหม ไปนู่นไปเล่นอยู่นู่นไปรอมาม่าอยู่นู่น เดี๋ยวมาม่าจะพาไปออกไปเล่นข้างนอกเห็นไหมนี่แดดออกนี่ ไปไหม ฮะ เดี๋ยวรอป้าป่ามาเดี๋ยวป้าป่าก็มาแล้วกับพี่ลูกัสเนี่ย ค่ะหอมแดงก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็จะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ มันจะเยอะไปไหม ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียกอะ น้ำมะขามเปียกถ้าเกิดว่าไม่เปรี้ยวอะไรยังไงค่อยเติมต่อได้นะคะ ใส่น้ำมันหอย ซอสน้ำมันหอย ใส่น้ำปลานะคะ คือก็จะปรุงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมอีกทีว่ารสชาติมันโอเคไหมนะคะ ก็เคี่ยวไปให้มันข้นๆเหนียวๆนะคะ ก็เอ่อถ้ามันรสชาติยังไม่โอเคเราค่อยมาเติมมาปรุงอีกทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้ซอสผัดไทยก็เริ่มเดือดนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ รสชาติตอนนี้มุกก็ชิมชิมปรุงปรุงนะคะ จนได้รสชาติที่พอใจแล้วนะคะ ก็จะเคี่ยวไปให้มันเอ่อง่วนสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ เป็นอันว่าโอเคนะคะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ รอไว้ ทำผัดไทยเย็นนี้นะคะ นี่นะคะ ซอสผัดไทยนะคะ อ่า ก็ไม่ถือกับว่าข้นมากนะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ แต่รสชาติมันเข้มข้นมากๆเลยนะคะ หอม หอม เอ่อ หอม หอมเจียวมากๆค่ะ กลิ่นหอมมากกับหอมน้ำปลานะคะ
Kom geven.
ลูกัสมาแล้ว ลูกัสเลิกเรียนแล้ว
Kom geven. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เลิกเรียนแล้วค่ะ
Mama, kom in je huis.
ทำอะไรกัน
Kom. Kom, mama.
นี่มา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 ไม่ขึ้นไปหรอกมามา มามาขึ้นแค่นี้พอนะ โอเค
Open, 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 open in je huis.
อืม
Ik, ik ook
ลิน้องของลิซ่าอันนี้สีเหลืองของลิซ่านะ
zitten.
ของพี่ลูกาสีเขียว
Ja? Nee. Nee.
ย่าปิดไว้แดดมันจะได้ไม่ส่องเข้ามา ลิซ่านอนนี่ไหมเย็นนี้ <laughs> นอนนี่เหรอ โอ้ยลิซ่าหลับแล้วพี่ลูกัสลิซ่าหลับแล้ว
Mama, hieronder wil ik een huisje maken. En hier zo.
ช่วงหน้าร้อนนะคะ จะทำคอกกระต่ายนะคะ ใต้ อ่าใต้อ่าบ้านไม้นะคะ เพราะว่าเราจะเลี้ยงกระต่าย พวกเรา อ่าตัดสินใจอยากจะเลี้ยงกระต่าย อยากจะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็คิดว่ากระต่ายน่าจะโอเคนะ มันก็น่ารักดีนะ ใช่ไหม ถ้าเลี้ยงสุนัขก็ต้องพามันออกไป
Mama,
เดินนะคะ
kom maar hier even in.
ไม่เดี๋ยวมามา จะลงไปแล้ว
Ik kan kruipen.
ไม่มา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 จะลงไปแล้ว นะ
Oh, ik kan zo een beetje.
พี่ลูกัสไปเรียนว่ายน้ำกลับมาแล้วนะคะ และตอนนี้พี่ลูกัสก็คือผ่านสระสระที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ได้เข้าไปเรียนในสระที่สองก็คือเป็น อ่า การเรียนที่ ยากขึ้นนะคะ ก็ ดีใจด้วยนะลูกัสนะคะ Gefeliciteerd En waar is papa?
In de auto nog, hij zit daar.
Daar is het in de zak. Dat aan elkaar houden.
Dat ligt niet. Komt hij dat niet?
Nee, mis maar dat.
Nee. Waar blijf ik echt?
Ik ga niet in de nacht in je week.
Over deze spellen wil ik zeggen.
Dat is weg.
เสร็จแล้วนะคะ ผัดไทยทั้งหมดห้าจานนะคะ เพราะวันนี้มีคุณปู่มาทานด้วยนะคะ Eet smakelijk.
Eet smakelijk.
Die krijg je dan meteen, meteen als die andere in kan leveren.
Kijk.
Of
Nee, ik heb gezegd, uh, mag voor mij ook rustig uh, eerder.
wil je hem eerder inlevert.
Want dan uh, lever ik die andere in en dan dien ik gewoon mijn contract uit, dat maakt me niet uit.
Ja.
Want ik had zaterdag gekeken en dingen en rondgemaakt.
Mama, heb je ook meer van dit?
En ik kreeg vanmorgen al uh, de goedkeuring.
Ja.
Die moest ik natuurlijk intrekken, dus
Mama.
Bisa bekend, oké.
overdag erin.
Dakje? Ja.
Deze ook niet.
Dat is een beetje luxe, luxe uitvoering.
Deze ook.
Suzuki, toch?
Ja.
In Thailand heel veel. Gebruiken mensen heel veel die, deze merk.
Wat is een Suzuki?
Ja, een merk van auto.
In Japan.
Wat is van?
Niet met je vingers, Lucas. Nog één keer je vingers zien.
Ik wil alleen testen. Ik wou alleen testen als het echt kort was.
Gewoon. Ja, zo kan je doen. Hop, eten nu.
Ik moet het zelf doen.
ลิซ่า Komkommer met ผัดไทย
Hé, wat doe je raar?
Komkommer met ผัดไทยลิ ซ่า
Kom op, ga eens lekker eten. En anders neem je een lepel.
Kan ik heel vroeg naar bed als je niet goed doet. Lucas, pas op.
กินกุ้งเลยลิซ่ากุ้ง
Normaal doen.
ไม่เอากุ้ง
Eng.
อ๋อน่ากลัว กุ้งน่ากลัวโอ้ยลิซ่า samen met opa.
Mm. Ik mag mijn vingers toch niet gebruiken.
Mm,
Nee.
Dan mag ik dit ook niet opscheppen.
lekker.
Natuurlijk wel.
ลิซ่า mis opa toch?
Ga gewoon eten. Ga je, als je hap neemt, boven je, boven je
Wow.
ตอนนี้คุณปู่ทำ
Bang.
พาเด็กๆทำจรวดนะคะ เอาป้าป้าก็ เล่นจรวด
Oh, dat ging zo.
อะไรลิซ่า
Dus als je hem gooit, gaat hij.
เออโอป้าทำจรวด Vliegtuig maken
Ja.
ทำเครื่องบินให้ลิซ่าล่ะ
Oké. Waarom heb je dit gedaan?
ขอบคุณโอป้าสิ
Ja, dat is experiment.
<laughs> ขอบคุณภาษาขอบคุณเป็นแบบไทยนะลูกโอป้าจะรู้เรื่องไหมอืม
Wow!
Ja, gecrashed.
ลูกัสลูกัสนั่งนี่ลูกัสไม่แย่งลิซ่าโอ้ยลิซ่ากลัวลูกัสแย่งนะ
Even wachten.
ลิซ่ารอก่อนลิซ่า
Opa is nog niet klaar.
โอ้ ยพากันแย่ง
Sta hier even.
Geef mij even de ruimte.
คุณปู่ ลิซ่าลิซ่าออกไปก่อน
Gooi maar, ga maar gooien. Leuk! Hier, kijk, zal ik het voor jou doen? Ah. Mag ik? Wauw!
โอ้อ๋อนี่ เป็น
Mag ik die?
หางเครื่องบินหางเครื่อง
Je moet even wachten.
บิน
Ik weet niet of ik het nu helemaal goed heb gedaan. Dat is zo lang geleden. <laughs>
Oh, ik kan niet. Zal ik het voor jou proberen? Nou! Mama, ik kan niet.
ก็ให้พี่ลูกัสทำสิ
Ik kan niet.
Begint erop te lijken.
โอ้ลิซ่า
Ah!
Nou hoop ik dat hij het doet, hè.
Ja.
Maar kijken of hij doet. Ik weet niet of hij het goed doet, want ik heb het niet helemaal goed gedaan.
ลองดูดูกัน
Ah joh, kom eens hier.
เจิด ดีๆเจิดดีๆเจิดเดี๋ยวมัน
Kom eens. Hey opa.
ส่งคือๆ
Je gooit een beetje te veel naar beneden.
กันอะ
Je moet hem dus laten vliegen.
Niet Jan!
Even zijn stuurtje goed zetten.
Niet Jan!
En ik doe hem omhoog richten. Kijk.
Kijk. <laughs> Looping.
ไปไกลไกลนะ
Ik doe ook naar boven.
Ik moet er eens even nadenken, want ik, ik heb iets verkeerd gedaan nog.
Niet op de Jan!
Het kan nog beter.
Op de lamp.
ค่ะหลังจากที่พวกเราทานผัดไทยเสร็จนะคะ คุณปู่ก็อยู่ต่อนะคะ อยู่ดื่มกาแฟแล้วก็เล่นกับหลานๆต่อค่ะ หลานๆก็ดีใจนะคะ ที่คุณปู่ทำจรวดให้นะคะ ก็คงคิดถึงคุณปู่มากเหมือนกันค่ะ เพราะไม่ได้อยู่ใกล้กันเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ